มาครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีทพาเบิ่งขั้นตอนตักไม้สับครับผม ตอนนี้บ่าวอีทยืนเฝ้าท้ายอยู่ครับพี่น้อง ยืนเฝ้าท้ายอยู่ <laughs> ย่านท้ายระเบิดครับผม นี่ เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือไม้กายสิทธิ์ของบ่าวอีทครับผม เอาไว้แหง่ เอาไว้แหง่ บ่เอาไว้สอยไข่มดแดงนี่พี่น้อง เอาไว้แหง่ท้ายนี่ครับผม เห็นบ่เนี่ย หม่องไหนผาบ่ซิดตัวรถ บ่าวอีทก็จะเอาไม้แทงไม้ทางไปพี่น้อง เพื่อให้ผามันแนบกับตัวรถได้มากที่สุดครับผม เพื่อไม่ให้มันมีป่องครับผม ถ้ามันมีป่องแล้วสินค้าเราจะรั่วไหลเสียหายได้ครับผม เดี๋ยวจะโดนหักค่าบรรทุกครับผม ไป เดี๋ยวบ่าวอีทพาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นตัก ฝีมือมากครับผม โอ้พี่น้อง เบิ่งบ่วงรถ เบิ่งบ่วงรถเนี่ยพี่น้อง บ่วงแมคโครพี่น้อง แบบใหญ่ ตัวลูกตักเสร็จแล้วครับผม โอ้ เสี่ยฟ้า เสี่ยฟ้านั่งให้กำลังใจอยู่ ของเสี่ยฟ้าบ่น่าสิได้ตักครับผมมื้อนี้ ของบ่าวอีทจักสิได้น้ำหนักบ่ได้น้ำหนักหรอกครับพี่น้อง นี่ครับผม บุ้งกี๋ใหญ่มากครับผม เฮาสิไปยืนอยู่ไส เฮาจั่งสิเห็นชัดเจนครับพี่น้อง ไปยืนเทิงตัวลูกบ่ นี่ครับผม ตอนนี้บ่าวอีทขึ้นมายืนบนตัวลูกแล้วครับผม เห็นภาพชัดเจนบ่ครับพี่น้อง โอ้ แต่งให้พร้อมนี่พี่น้อง ย่านบ่ได้น้ำหนักครับผม กดครับผม กดเป็นกด กดตัวลูกออก <laughs> จนว่าแบะครับพี่น้อง บ่าวอีทลืมเอาสเตย์รัดกลางครับผม ลืมเอาสเตย์รัดกลาง โอเคครับผม ไม่ต้องใส่เยอะครับผม แค่นี้พอครับผม จะได้น้ำหนักหรือบ่ได้น้ำหนักก็ใส่ซ้ำนี่ครับผม ถ้ามาเติมอีกมันจะเหี่ยนำทางครับพี่น้อง เหี่ยนำทางบาดเนี่ย มันจะเสียหาย มันจะหายหลายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะโดนหักตังค์ครับผม แค่นี้พอ ถ้ามันเกินเขาจะมาเอาออกครับพี่น้อง เกินนี่ไม่ยากครับผม แต่ถ้าขาดนี่ยากอยู่ครับผม <laughs> มันเบิดหม่องเติมเนาะครับพี่น้องเนาะ เบิดหม่องเติมเนาะ ฝีมือ ฝีมือพี่น้อง ดูดิอ่ะ เดี๋ยวว่าอีพาเบิ่ง พูน ท้ายเป็นไงพี่น้อง กุดดุด ทั้งข้างบ่สูงครับผม บ่สูง กำลังพอดีงาม โอเค เราโฟกัสที่แมคโครครับผมวันนี้ เพราะว่าแมคโครบ่วงใหญ่มากครับผม คนขับฝีมือมากครับผม โอ้ย บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง บ่ขูดปูนนะ พื้นปูนบ่ขูดครับผม วางปึ๊บ นี่ นี่ กดครับผม กด กด บ่ถืกรถนะพี่น้อง บ่ถืกรถนะ อย่างเนี้ยบครับผม นี่ นี่ กดครับผม กลัวไม่ได้น้ำหนัก กดครับผม กด แน่นอนขนาดครับพี่น้อง นี่ ใส่แบบนี้ครับผม มันก็จะแต่งให้ครับพี่น้องว่าเนี่ย แต่งได้บัดเนี่ย โอ้ บ่าวอีทลุ้นขนาดพี่น้อง ไม้กองน้อยๆ เต็มคันบ่เนาะ บ่าวอีทว่า เต็มบ่เนาะ เต็มบ่เนาะ เต็มเสยครับผม โอ้ย ตัวแม่เต็มแล้วครับผม ยังเหลืออีก เดี๋ยวเพิ่นก็จะแต่งให้ครับพี่น้องบัดเนี่ย บัดตอนเฮามาคลุมผ้า เฮาก็จั่งแต่งครับพี่น้อง เคลียร์ๆ ครับผม หาไม้หรือว่าเอาอะไรเขี่ยก็ได้ครับผม เคลียร์ให้ลงไปนำหลุมจังซี้พี่น้อง เพื่อให้มันเต็มรถได้มากที่สุดนะพี่น้อง เออ ว่าง่ายๆ ซะ เคลียร์ลงหลวกลงหลุมให้มันเต็มรถได้มากที่สุด นี่เห็นว่าเพิ่นจะเคลียร์ให้ เพิ่นจะแต่งให้พี่น้องนะ เดี๋ยวเฮาก็จะไปเทียบน้ำหนักครับผม น้ำหนักเกินหรือว่าน้ำหนักขาด ถ้าน้ำหนักขาดก็กลับมาเอาออกครับผม เออ บ่แม่น เว้าผิด ถ้าน้ำหนักขาดก็กลับมาเติมครับผม ถ้าเกินก็มาเอาออก โอเค โอเคครับผม ไปเทียบน้ำหนักกันเลย ต้องตีวงแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ บ่ตีบ่ได้เด้ เพื่อลูก เดี๋ยวลูกจะขึ้นไม่พ้น ตีวงหน่อยหนึ่ง ตีวงหน่อยหนึ่ง โอเค เลี้ยวกันเลย ฮึบ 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 เห็นบ่พี่น้อง ตาชั่ง เห็นหรือยัง นี่ครับผม ตาชั่ง ตอนแรกเฮาก็เอาเฉพาะตัวแม่ขึ้นครับผม เพื่อเทียบน้ำหนัก ดูให้ดีครับผม เดี๋ยวล้อจะเบียดขอบตาชั่ง ยางระเบิด โอเค อู้ ตักฝีมือดีพี่น้อง 24 ตัน 800 ครับผม อู้ แน่นอนนัก ไปดูตัวลูกกันครับผม บ้า แน่นอนขนาดพี่น้อง 50 ตัน 500 พอดีครับผม 580 พอดีเฮาไปคลุมผ้าพอดีมันก็เหี่ยพี่น้อง พอดีครับผม โอเค ไปคลุมผ้ากันเลยครับผม เดี๋ยวค่อยมาชั่งออก แน่นอน แน่นอนขนาดพี่น้อง เป๊ะขนาดเลย โอเค เดี๋ยวบ่าวอิทไปคลุมผ้าก่อนครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวอิทชั่งน้ำหนักออกแล้วครับผม น้ำหนักรวมอยู่ที่ 50 400 ครับผม น้ำหนักสินค้าอยู่ที่ 32 ตัน 500 ครับผม โอเค นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว พร้อมเดินทางครับผม นี่คลุมผ้าแบบนี้ครับพี่น้อง ท้ายกะรัดสเตย์อย่างดีครับผม เพื่อป้องกันสินค้ารั่วครับผม สินค้ารั่วไหล นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับผม ตัวลูก ตัวลูกมัดท้ายไว้ครับพี่น้องเนี่ย กันมันไหลออกมาท้ายครับผม แล้วก็รั้งท้ายเส้นหนึ่งครับผม นี่เห็นบ่ แบบนี้ครับผม นี่เพื่อป้องกันสินค้ารั่วไหล เห็นบ่พี่น้องนั่น ตรงบนนะพี่น้องนั่น เห็นบ่ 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 ข้างบนนะพี่น้องนะ นั่นนะครับผม มันจะไหลออกท้ายครับผม ก็ได้มัดครับผม โอเค ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วครับผม วัยรุ่นหลังตุง โอเคครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม พี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทเด้อครับผมเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปครับผม และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง จะได้เป็นประโยชน์ต่อพ่อค้าล้อมือใหม่ครับผม หรือว่าผู้ที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับอาชีพขับรถบรรทุกครับผม จะได้ฮู้ว่าเขาเฮ็ดแนวใด วิธีขั้นตอนการเฮ็ดงานเขาเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ปะ จวด บ่าวอีทไปอาบน้ำครับพี่น้อง อาบน้ำเสร็จพร้อมเดินทางครับผม ปลายทางแหลมฉบังครับผม